ได้ไปเท่าไหร่ เปิดเงินรางวัล บาส เฟม ซิวรองแชมป์แบดมินตันเฟรนช์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า สู้เต็มที่แล้วสำหรับ บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับ เฟม สุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับสี่ของโลกชาวไทยที่คว้าตำแหน่งรองแชมป์แบดมินตันเฟรนช์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในรอบชิงชนะเลิศคู่ผสมของไทยเป็นฝ่ายแพ้ให้กับเฟิงหยางเจ๋อกับหวงตงปิงคู่มืออันดับสองของโลกจากจีนไป ศูนย์ถึงสอง เกม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด และ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด จบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ ภายหลังจบทัวร์นาเมนต์ฝ่ายจัดการแข่งขันได้เปิดเงินรางวัลในรายการนี้ปรากฏว่า บาส เฟม ที่คว้ารองแชมป์ได้เงินรางวัล สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท ขณะที่คู่ผสมจากจีนเจ้าของแชมป์รายการนี้จะรับไป เจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐ ประมาณ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับรายการต่อไปของนักแบดมินตันไทยจะเป็นการแข่งขันในรายการไฮไลท์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รายการระดับ World Tour Super ห้าร้อย ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ต่อ คลบสองพยหกสิบแปด นี้ที่เมืองซาร์บรูคเคนประเทศเยอรมนี